นะลูก ต่อไปงานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นอันนี้อะไร เต่าออมสินนะใส่เหรียญได้ด้วยทำมาจากอะไรลูก อ๋อขวดน้ำใช่ในส่วนก้นขวดใช่ไหมที่มันจะมีความแบบเป็นปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มนี่แหละก็เอามาทำเป็นกระดองเต่าใช่ มีแบบสีเขียวสีอะไรด้วย เนี่ย ก็ทำเป็นออมสินเต่าได้ขวดที่ทิ้งแล้วค่ะ
แล้วข้างล่างเขาว่าหน้าต่าง
ข้างล่างก็อาจจะเป็นใช่อาจจะเป็นโฟมหรือ โฟมหนาๆหน่อยหรือเป็นกระดาษแข็งก็ได้ใช่แล้วแต่วัสดุที่เราเลือกใช้ว่าเราจะใช้อะไรให้เหมาะสม อันนี้เขาก็เป็นโฟมชนิดหนึ่งอะลูกนะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆอะไร คล้ายๆแกนกระดาษนั่นเองที่ หมดแล้วใช่ไหมเราก็มาต่อกันตกแต่งให้เป็นที่เสียบปากกาดินสอเก็บอุปกรณ์ต่างๆอันนี้ล่ะ เป็นเหมือนกระป๋องใช่พวกกระป๋องต่างๆกระป๋องนมกระป๋องของอาหารกระป๋อง เอามา พ่นสีทาสีใหม่ล้างให้สะอาดมาพ่นสีทาสีใหม่แล้วก็ทำเป็นที่เก็บของก็ได้เหมือนกันคือเอามาคิดใหม่ว่าจะทำของใช้อะไรแล้วก็มาประดิษฐ์ ต่อไปงานประดิษฐ์จาก วัสดุธรรมชาติก็อย่างที่เพื่อนบอกใบไม้กิ่งไม้ก้อนกรวดก้อนหินใช่ไหมลูกอันนี้ก็คือวัสดุจากธรรมชาติที่เราไปหาเก็บได้จากธรรมชาติ ดอกไม้ภาพแรกเนี่ยรู้ไหมทำมาจากอะไรวัสดุธรรมชาติ มันเป็นใบไม้ไม่ใช่ใบไม้ลูกใบให้ว่ามันเป็นเปลือกของ
ข้าวโพด
ข้าวโพดถูกต้องลูกแต่ต้องเป็นเปลือกข้าวโพดที่แห้งแล้วด้วยนะคะต้องเป็นข้าวโพดแห้งอันนี้เขาก็มาทำเป็นดอกไม้เพิ่มมูลค่าแทนที่จะทิ้งไปเปล่าๆหรืออันนี้คืออะไร
กรอบรูป
กรอบรูปนี้เขาใช้อะไรเหรอใช้ตกแต่ง กิ่งไม้เล็กๆใช่ไหมที่ไปเก็บได้จากต้นไม้ที่แบบร่วงมาแล้วเนี่ยแล้วก็เอามาตัดให้เท่าๆกันใช่ไหมแล้วก็ติดกาวให้แบบเป็นความคิดสร้างสรรค์มีนู่นนี่มาตกแต่งก็เป็นกรอบรูปจากธรรมชาติก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะส่วนนี้ ก้อนกรวดก้อนอะไรก้อนหินสวยๆบางคนก็ไปเก็บมาเลือกก้อนที่สวยๆมีสีดำสีขาวสีอะไรแล้วแต่แล้วก็เอามาติดกาวทำกรอบรูปเหมือนกัน ก็เป็นวัสดุที่หาได้ไม่ต้องไปซื้อ เรามาดูข้อควรคำนึงถึงในงานประดิษฐ์เวลาเราจะเริ่มประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่งเราควรจะคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้คือ 1. เลือกใช้วัสดุที่หาง่ายมีในท้องถิ่น 2. คำนึงถึงความประหยัดคุ้มค่าไม่จำเป็นต้องเสียเงินแพงๆไปซื้อของแพงใช่ไหม 3. เลือกใช้อุปกรณ์เครื่องมือได้เหมาะสมกับงาน คำนึงถึง3อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องค่ะ เพื่อที่ครั้งต่อไปเนี่ยทีนี้ เรามาดูการเลือกใช้วัสดุต่างๆในงานประดิษฐ์ เราจะเลือกใช้วัสดุอะไร วัสดุมี2แบบให้เลือกหลักๆคือ1วัสดุจากธรรมชาติกับ2วัสดุที่ สังเคราะห์ขึ้น สามารถจำแนกวัสดุที่นำมาใช้ในการทำงานประดิษฐ์ได้2ลักษณะคือ วัสดุธรรมชาติที่เราเรียนไปเป็นวัสดุที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตซึ่งมีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากมนุษย์ แต่การเก็บวัสดุจากธรรมชาติเหล่านั้นมาใช้จะต้องไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่น ตัดต้นไม้ที่กำลังโตเจริญเติบโตงอกงามดีๆไปตัดมาทำงานประดิษฐ์สักอย่างเพราะว่ามันเป็นการทำลายธรรมชาตินะคะถ้าเราจะเลือกใช้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย เอาที่กิ่งไม้ที่มันร่วงลงมามันแบบ ใบไม้ที่ใบไม้แห้งอะไรอย่างนี้มาทำได้ไหมหรือดอกไม้ที่มันแห้งดอกไม้แห้งมาทำแทนได้ไหมหรือสิ่งมีชีวิตใครหัวหินอยู่ติดทะเล เปลือกหอยเปลือกปูถ้าหอยมันยังมีชีวิตอยู่แล้วเปลือกหอยบางอย่างเนี่ยมันสามารถเป็นบ้านให้กับหอยอีกตัวหนึ่งได้เราก็ไม่ควรจะไปเก็บมาทำเยอะๆๆๆใช่ไหมเพราะว่ามันจะเป็นการทำลายธรรมชาติทำให้หอยหรือปูหอยบางชนิดอะเปลือกหอยบางชนิดมันเป็นที่อยู่ของปูได้ใช่ไหมปูเสฉวนใช่ไหมถ้าเราไปเก็บมาเพื่อที่จะมาขายมาทำงานประดิษฐ์อะไรหมดเนี่ย ต่อไปแล้วเจ้าปูเสฉวนปูตัวเล็กๆมันจะไปอาศัยอยู่ที่ไหนอะใช่ไหม ไปอาศัยขวดน้ำใช่ไหมที่เราเคยเห็นขยะอย่างเงี้ยโอ้โหซึ่งเราไม่ควรจะไปทำลายธรรมชาติมากเกินไปใช่ไหมอะไรอีกที่เป็นการทำลายธรรมชาติ ทำอะไร คะ ถ้าเราแบบไปเอาวัสดุธรรมชาติมาใช้เยอะๆเกินไปอะทรายเนาะเราจะเอามาทำอะไรลูก ทรายสีใช่ไหมก็ เราก็เอามาจากทรายที่เขาไปดูดทรายที่บ่อทรายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นการทำลายแบบหน้าดินพื้นดินธรณีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเด็กๆก็พอจะรู้ทีนี้ ต่อไปวัสดุธรรมชาติผ่านไปแล้ว เรามาดูวัสดุสังเคราะห์ เขาบอกเป็นวัสดุที่เกิดจากการนำแร่ธาตุแล้วก็สารเคมีมาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่อทำให้เกิดเป็นวัสดุขึ้นเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในทางต่างกันเช่นโลหะพลาสติกขวดน้ำใช่ไหมแล้วก็ใยสังเคราะห์แล้วก็อื่นๆแล้วมีอะไรอีกที่เป็นวัสดุสังเคราะห์ ดินน้ำมันอ่ะกระดาษใช่ไหมกระดา
ใช่
ษก็ผ่านกระบวนการใช่ไหมกระดาษก็เป็นวัสดุสังเคราะห์มีอะไรอีก
แม่เหล็ก
โฟมก็ใช่ถูกต้องอะไรอีกมีอะไรเยอะแยะเลย
จบ
กระจกกาวผ่านกระบวนการทั้งนั้นเลยใช่ไหม อะไรก็ตามที่มันไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติอะลูกใช่กระดาษสีก็ใช่เพราะว่ากระดาษสีธรรมชาติสร้างได้ไหม ต้องเอาสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติอะมาผ่านกระบวนการถูกต้องไหมอย่างกระดาษใช้ทำมาจากอะไร
ต้นไม้
ต้นไม้ใช่ เราก็ต้องเอามาผ่านกระบวนการให้มันออกมาเป็นกระดาษต้นไม้ ตอนนี้ต้นไม้ในโลกเราเหลือเยอะหรือน้อย
น้อย
แล้วเราใช้กระดาษเยอะไหม
เยอะ
โอ้เยอะมากเลยถ้าเราประหยัดกระดาษได้ดีไหม
ดี
ใช่เพราะว่ากระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยโอ้โหใช้แบบจากเยื่อไม้อะที่เขาตัดต้นไม้มาทำเนี่ยโอ้โห มหาศาลนะลูกเราประหยัดกระดาษได้เราประหยัดพยายามจะใช้กระดาษให้น้อยลงก็ดีต่อไป เรารู้จักวิธีการเลือกใช้แล้วนะครั้งหน้าเราอาจจะเตรียมมาทั้งวัสดุที่จากธรรมชาติหรือวัสดุสังเคราะห์แล้วแต่เลยว่าเราจะเลือกใช้วัสดุอะไร